ห้าดอกห้าดอก
อ๋อ
หมอนมาเคลียร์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 
อ๋อ
อืม
อ๋อกำ
ได้หมดได้จำนวนเลย
ได้หมด
อ๋อกำดอกหมอนอืม
อืม
เอาหมอนเกสรหมอนมาจิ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 
ครับ
อืม
เกสร ไม่ต้องไปพา
ไม่ต้องไปผ่า
ครับตัดดอกตุ่มๆออกให้หมด
ครับ
แต่เหลือเฉพาะดอกบานจะเอาไว้กินเนื้อขี้ลูก
อืมมีเทคนิค
ก็คือจัดชุดไว้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่แล้วก็เอา หมอน
เอาดอกหมอนมาจิ
ดอกหมอนมาเขี่ย
ครับเจอย่างเดียวเกสรก็ไว้เหมือนเดิม
อืม ครับ
แล้วมันจะปล่อยลงมาเองมันถ้าไปพาดอกแหวนมันจะไม่หลุด
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
แหวนมันจะไม่
นี่แบ่ง
แบ่ง
บอกเทคนิคอีกแล้วนะ <laughs>
ไม่เป็นไรเนี่ย
เนี่ยไม่มีห่วงครับ <laughs> ไม่มีห่วงนี่
ผมโดนตัดต่อกันแล้วผม เขียวไปหมด
แต่คือที่มันตุมๆก็คือตัดทิ้งเอาเฉพาะ
ครับ
บานๆอย่างเดียว
เอาเฉพาะต้องการว่ากิ่ง3ลูก4ลูก4 5ดอกแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่เราต้องการตรงไหน
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วดอกต้องเผื่อไว้ไหมครับ ต้องไว้หลายดอกก่อนไหมแล้วค่อย
เขาอยู่ที่อากาศเขา ฝนมันจะตกเนี่ยเราเอาดอกบานพวกนี้ เอาไว้สัก3ดอก
3ดอก
ถ้าฝนไม่ตกคืนนี้ปล่อย
อ๋อ
ครับ
นี่
เผื่
อื้อหือ
อไว้
นี่ครับ
อืม มีเทคนิคเนาะ
เอาหมอนมาปัดติด แล้วอันนี้มันจะลูกมันออกมามันจะเป็นชะนีหรือว่ามีปนหมอนไหม
ชะนีครับ ชะนีแล้วเหมือนธรรมชาติเลย
อ๋อ เหมือนธรรมชาติ
ถ้าไปพาดอกนี่บางครั้งเนื้อมันจะไม่เข้าสี
ครับ
มันจะขาวแล้วไม่อร่อย
อืมรู้นะคะอ๋อ
อ๋อ ครับครับ
อันนี้จะเป็นธรรมชาติเลยถ้าพาดอกมันไม่ได้
ครับ แต่ถ้าเอามาหมอนปัดก็ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับหมอนอะไร
ไม่เกี่ยวครับเนื้อเหลืองกัน
ก็คือเป็นธรรมชาติของชะนีเขาเลยอืม
ครับ ถ้าไปพาดอกก็ต้องเอาหมอนมาเขี่ยเหมือนกัน
อ่า
ถ้าไม่ค่าเห็นปั๊บรู้เลยว่าทุเรียนพาดอกจะไม่เอาเลย
อืม
อื
ครับ
ม นี
มันจะหาภูเต็ม
่ ครับ
ถ้าปุ๋ยไม่ถึงเนื้อขาวเลย
ครับ นี่
ครับ
ชะนีไม่ใช่
เหมือนว่าต้นร้อยลูกอะถ้าเนื้อไม่เข้าก็ไม่เข้าเลย
ใช่
ใช่
ทิ้งหมดเลยแหละ
เสียเลย
เสีย
แต่นี้แบบเข้าสีเลย
เออ
นี่เทคนิค
เนี่ยต้น40-50